สวัสดีครับมาพบกับ ช่องบาสตัวตึงอีกแล้วนะครับวันนี้ที่ผมบอกไปคลิปนี้ผมจะมา เล่นเกมบล็อก Roblox นะครับ เราจะมาเล่นบีดบอลนะครับ
เฮ้ยคนบ้าคุยอะไรกันอ่ะ คุยกับโทรศัพท์ตัวเองเหรอ
ครับเดี๋ยวสนใจครับเอาละครับเราเราจะมาอัดคลิปกันนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือผมนะครับ นะครับเราจะมาโชว์อุปกรณ์นะครับดูความสามารถผมก็มีแค่สี่นะครับ ปาระเบิดก็มีแค่นี้นะครับแล้วก็ดาบ ดาบมีนี่ครับนี่ ดาบ นี่ดาบสีแดงมีห้าหกอันครับ นี่ส่วนอันนี้สุ่มฟรีนี่ผมได้ เอ็ม ยี่สิบเจ็ดนะครับไม้กวาดแม่มด เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเข้าเกมแล้วนะครับ นะครับตอนนี้นะครับเริ่มเริ่มกันแล้วนะครับ นะครับผมจะ ได้ที่หนึ่งหรือเปล่ามาดูกันนะครับ นี่ครับ จะได้ที่หนึ่งหรือเปล่ามาดูกัน ผมฆ่าได้ผมฆ่าสิบหกวายได้แล้วนะครับ ครับมือใหม่มือใหม่ เนี่ย มือใหม่เขาต้องเล่นตรงนี้แล้วก็หนีจากพื้นที่ออก นี่เล่นแบบนี้ ยืนเดี่ยว ห้าม นะครับ ตอนนี้ผมต้องได้ที่หนึ่งให้ได้ครับ นี่นะครับ นี่เราต้องยืนอยู่ให้ได้ นะครับ แล้วก็เปิดจอมุมกว้างนะครับเวลามันมา นี่ครับแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ไม่มีคนเราก็นี่นะครับแบบนี้ครับ อย่าอยู่ใกล้คนผมบอกเลยครับ โอ้โหไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้ย โอ้คนที่สี่เหรอ แล้วผมว่าเล่นแบบนี้เสร็จผมจะไปเล่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นะครับเกมก็กำลังจะเริ่มนะครับ ตาต่อไปผมต้องได้ที่หนึ่งให้ได้นะครับนี่ผมจะอยู่ตรงนี้ ครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ำไว้เสมอนะครับห้ามอยู่ใกล้คนนะครับ มันอยู่แถว อยู่ขอบขอบเหลี่ยม สวย ไอ้ถ้าเกิดแบบนี้เขาจะจูงใจฆ่าผมนะครับถ้าเขาอยู่ใกล้ผมนะครับเขาอยู่ใกล้ผม หืมโคตรดูเดือดมากเลยครับ หืม ดูเดือดมาก นะครับแบบนี้ครับประมาณแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ โอ้โห ผมกดเกิน ครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นแมปอื่นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นโหมดเดิม ภารกิจผมคือต้องได้ที่หนึ่งให้ได้นะครับ ผมขอเปลี่ยนดาบนะครับ เปลี่ยนดาบ นี่ อันนี้อะไร โอ้ มาดูผมดูขอดูภารกิจนะครับ ต้องได้ที่หนึ่งให้ได้นะ แต่หน้าจอผมจะแหลกๆหน่อยนะครับ ภารกิจผมคือได้ที่หนึ่ง งั้นตอนนี้ผมจะยืนอยู่นิ่งๆครับเดี๋ยวผม ต้องหามุมยืนอยู่นิ่งๆไม่รู้ว่าแมปมันจะแมปไหนอ๋อแมปนี้ นี่ เดี๋ยวผมยืนอยู่นิ่ง เขายืนอยู่นี่แต่ผมยืนอยู่นี่ บอลมาแล้วครับนี่ครับ ผมจะขยับ อืมผมขยับมาตรงนี้นี่ นี่ครับ อย่า โอ้โห ไม่ได้ อือหือ โอ้โหไม่ได้ที่หนึ่งสักที โอ้ ตายแล้ว อือหือ สุ่มดาบ จะได้ เกลือ มันจะใช้ดาบสีอะไรดีเนี่ย เนียนมากแต่เนี่ย เนี่ยผมชอบเล่นแบบอันเนี้ย ผมว่าผมเล่นหน้าจอแบบนี้ว่ะ หน้าจอแหลกมาก ผมจะไปเล่น ว่า โอเค นะครับ เดี๋ยว ที่ที่ผมจะเล่นด้วยเนี่ยคนนี้คนนี้ เนี่ยคนนี้ เนี่ยไป เออเจอกัน ครับนี่ครับเราจะเล่นแบบมุมเร็วครับ เราเดินดีกว่าครับ โอ้ยเสียวอ่ะ มันเสียวเอ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย เอ้ยคนตามผม เอ้ยเสียวเอ้ย เอ้ย ผมเสียว เขาจะตามผมมาทำไมอ่ะ เออผมเสียวเอ้ย เอ้ยเสียว อือหือเขาโตอย่างเมามัน โอ้เสียวอ่ะ โอ้โห โอ้โห เขาตามว่ะโอ้ อือหือ โอ้ โอ้โหเขาโหดเดี๋ยวเขาจะตามผมมาทำไม อู้ อะไร โอ้ตามอยู่นั่นแหละ โอ้เสียวอะเสียวเขามาก โอ้ผมฆ่าได้นะครับ อ่ะ ผมเสียว เสียวเสียวเสียว ผมกลัว ผมกลัว โอ้โห โตโคตรเร็ว ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ